สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในช่วงเวลาตอนนี้นะคะ ก็แพนเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็อยู่บ้านนะคะ ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจของเรา หากิจกรรมที่เราถนัดทำกันตอนที่อยู่บ้านนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือการฟังเพลงค่ะ มีหนึ่งเพลงมาแนะนำนะคะ เป็นเพลงที่มีคนแต่งขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นเนื้อหาดีๆ ให้ความหมายที่ดีเหมาะกับช่วงเวลาตอนนี้นะคะ แล้วก็ฟังแล้วได้กำลังใจดีๆด้วยเช่นกันค่ะ ลองฟังดูนะคะ
สวัสดีค่ะ เจนซูเปอร์ไทยท็อปไลน์มิวสิกนะคะ
นุ่นค่ะ
โบซูเปอร์วันไทยท็อปไลน์นะคะ
โอสุรศักดิ์โชตินวัฒน์นะครับ
แอลกมลวันศรีวิไลนะคะ
แคทอาทิตยาค่ะ
เจนนี่พลอยพลอยประพัฒน์นะคะ
จ๋าพิมรตาค่ะ
สุแสงสีแก้วนะครับ
อยู่บ้านกัน ความสัมพันธ์ไม่ได้ห่างไกล อยู่บ้านรอดชาติปลอดภัย สบายใจได้ไทยแลนด์ ออกกำลังกาย ต้องเดินให้ได้สามสิบนาที หายใจเขาออกอย่างถูกวิธี ปอดทำงานดีไรโรคปลอดภัย โภชนาการ เราต้องรับทานครบห้าหมู่ไว้ ข้าวกล้องผักไข่กระเทียมเพิ่มไป บี ดี ซี ได้ร่างกายแข็งแรง สวดมนต์กัน ต้องเติมพลังให้แก่จิตใจ เราคือครอบครัวไทย มารวมใจอยู่บ้านพร้อมกัน หลับนอนพักผ่อนกายยา เช้าขึ้นมาท่านสดชื่นแจ่มใส เพียงเท่านี้ท่านก็ช่วยประเทศไทย ท่านทำได้ไหม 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 ท่านทำได้ไหมขอรวมไทยใจหนึ่งเดียวเดียว เดียว เดียวหนึ่งเดียว
เจนจะมาขอเชิญชวน
พี่น้องทุกๆคนนะคะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อ
เพื่อชาตินะครับ
ล้างมือบ่อยๆสวมแมสด้วยนะคะ
กินร้อนช้อนเราห่างกันสองเมตร
เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตเป็นปกติกันเร็วๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะสู้ๆค่ะ
หลับนอนพักผ่อนกายยา เช้าขึ้นมาท่านสดชื่นแจ่มใส เพียงเท่านี้ท่านก็ช่วยประเทศไทย ท่านทำได้ไหม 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 รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ